ThaiFranchiseTV.com สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ SME และแฟรนไชส์
ค่ะสำหรับ feedback ที่คุณ X สอบถามว่าหลังจากที่เราลงโฆษณาแฟรนไชส์ในเว็บไซต์ Thai Center ThaiFranchiseCenter.com เนี่ยแล้ว feedback เป็นยังไงนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลของเพื่อนๆที่มีธุรกิจแฟรนไชส์และอยากจะประชาสัมพันธ์เนี่ย ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ดีมากนะคะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเรามีการประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการออกรายการทีวีนะคะสัมภาษณ์ผ่านทางวิทยุลงหนังสือพิมพ์ที่โฆษณาเกี่ยวกับแฟรนไชส์แต่ว่า feedback หลายๆ ครั้งเนี่ยถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับ อีเมลของคนที่ติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องแฟรนไชส์แล้วเนี่ยมาจากช่องทางของเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter.com ซะส่วนใหญ่นะคะมีต่อเนื่องแล้วก็ในปริมาณที่ไม่ตกลงเลยนะคะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยทุกท่านที่สนใจและเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นท่านที่สนใจที่จะมีอาชีพจริงๆเพราะฉะนั้นในการปิดการขายเนี่ยเราทำได้ไม่ยากเลยค่ะขอบคุณค่ะ